นี่คือความลับแห่งจักรวาลของการสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์ครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงความลับแห่งจักรวาลของการสร้างกล้ามเนื้อครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ จริงๆเนี่ยผมทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อช่วยนักเรียนของผมท่านหนึ่งครับผมที่ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์อยู่นะครับแล้วก็กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการวางโปรแกรมให้กับลูกค้าครับคือจริงๆอ่ะเทรนเนอร์ท่านนี้นะครับเก่งอยู่แล้วนะครับผมเขามีความรู้ในเรื่องของ nutrition มีความรู้ในเรื่องของการวางโปรแกรมที่ดีอยู่แล้วครับแต่ลูกค้านะครับไม่เข้าใจถึงพื้นฐานของตัวโปรแกรมการฝึก ว่าทำไมเขาจะต้องฝึกท่าเดิมๆติดต่อกันเป็นระยะเวลา 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนทำไมไม่รู้จักปรับเปลี่ยนท่าบ้างละโค้ชคิดอะไรไม่ออกแล้วเหรอนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ให้ฟังแบบเต็มๆเลยว่าทำไมคุณถึงต้องฝึกแบบเดิมๆและมันช่วยให้คุณสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างไรครับผมเดี๋ยวเรามาฟังกันครับแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit 2ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit 2ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับมาทีนี้เรามาคุยถึงความลับแห่งจักรวาลของการสร้างกล้ามเนื้อดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างครับผมข้อที่1ครับนั่นก็คือการฝึก Basic Compound Exercise ครับผมนะครับฟังดูแบบโอ้โหโค้ชนี่เหลือความลับนะครับใช่มันคือความลับเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการฝึก Basic Compound Exercise ถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่างกายของมนุษย์เราครับ สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ครับผมสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ Compound Exercise คือท่าดังต่อไปนี้ครับผม 1 Bench Press 2 Squat 3 Deadlift 4 ดึงข้อ 5 Overhead Press 6 คือท่า Dip ครับผม Dip for Chest หรือว่า Dip for Tricep อะไรก็ตามครับท่าเหล่านี้เป็นท่าที่ใช้ข้อต่อมากกว่า1ข้อต่อขึ้นไปทำให้มีการสร้างกล้ามเนื้อในปริมาณที่มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เมื่อเปรียบเทียบกับการฝึกแบบ isolation คือการฝึกแบบทีละมัดนะครับผมคือสมมติฝึกท่า bicep curl ใช่ไหมครับ side raise หรือว่า tricep push down พวกนี้นะครับอันเนี้ยจะเป็นการฝึกแบบ isolation คือเล่นทีละมัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น bench press เมื่อไหร่นะครับมันจะมีกล้ามเนื้ออกหัวไหล่หลังแขนที่ทำงานนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดึงข้อเมื่อไหร่ใช่ไหมนะครับมันจะเป็นตัวของแผ่นหลังนะครับผมตัวของ bicep นะครับแล้วก็ตัวของแกนกลางที่ทำงานร่วมกันครับดังนั้นครับผมนะครับการฝึกในรูปแบบของ Compound Exercise ถือเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้มากที่สุดครับหลายๆคนต้องการความพิสดารหลายๆคนต้องการอะไรใหม่ๆหลายๆคนต้องการท่าแบบยากๆนะครับผมบอกเลยว่า ท่าพวกนั้นนะครับผมหรือว่าความพิสดารเหล่านั้นถูกนำมาใช้เพื่อการช็อกโปรแกรมแบบชั่วคราว หรือเอาไว้เพื่อแก้เบื่อให้กับคุณครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมเมื่อคุณใช้ท่าพิสดารไปสักพักหนึ่งมันจะไม่พิสดารสำหรับร่างกายของคุณแล้ว เพราะว่าระบบประสาทในร่างกายของคุณ motor neuron ในร่างกายของคุณ มันชิน มันจำ และมันคุ้นเคย ดังนั้นคุณก็ต้องย้อนกลับมาที่ตัวของ compound exercise อยู่ดีครับผม ซึ่งการที่คุณจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ครับผมต้องฝึกในรูปแบบของ progressive overload คือคุณต้องค่อยๆ พัฒนาความแข็งแรง แล้วก็ความทนทานของกล้ามเนื้อของคุณเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้จริง ถึงแม้ว่าคุณจะฝึกท่าเดิมๆ เป็นปีๆ ก็ตามครับ <coughs> มาในข้อที่ 2 ครับผมนั่นก็คือการ train to failure หรือการ train close to failure นั่นเองนั่นคือการฝึกจนกระทั่งคุณหมดแรง หรือเกือบเกือบจะหมดแรงนั่นเองครับ การ train to failure ในงานวิจัยพบว่าเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ดีที่สุดในเรื่องของการสร้างขนาดของกล้ามเนื้อครับผมเนื่องจากว่าเรากำลังทำให้กล้ามเนื้อเกิดความเสียหายข้อที่1นะครับ2เลยคือมันทำให้เกิดความเครียดบนตัวของกล้ามเนื้อ 3 คือมันเป็นการกระตุ้นในส่วนของ motor neurons ระบบประสาทนะครับผม central nervous system ต่างๆทำให้ร่างกายมีการปรับตัวเขาเรียกว่า training adaptation คือร่างกายจะมีการปรับตัวผ่านการที่มันเจอความเครียดอย่างหนักจากการ train to failure คือการเล่นจนกระทั่งคุณหมดแรงสิ้นนั่นเองครับผมนะครับถามว่าต้องหมดแรงในเซตไหน ผมบอกตรงนี้ว่าหมดแรงตั้งแต่เซตแรกที่คุณฝึกนั่นแหละนะครับแล้วก็ฝึกจนหมดแรงในทุกๆเซตที่คุณฝึกในแต่ละวันครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้อง train to failure ก็ได้ ซึ่งการ train close to failure คือการเล่นจนกระทั่งเกือบเกือบจะหมดแรง ก็สามารถทำให้คุณสร้างกล้ามเนื้อได้ ดีไม่แพ้กับการฝึกจนกระทั่งหมดแรงจริงๆนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับคือ make sure ว่าคุณเนี่ยซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับผมคือยกจนกระทั่งคุณหมดแรง หรือเกือบเกือบจะหมดแรงก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อของคุณครับ มาในข้อที่ 3 ครับผมนั่นก็คือในส่วนของ volume นั่นเองครับ volume ในที่นี้นะครับก็คือเป็นจำนวนเซตนะครับที่เราใช้ในการฝึกครับผมจริงๆ volume เนี่ยนะครับวิธีการคำนวณของมันนะครับคือการเอาน้ำหนักนะครับเอาจำนวนครั้งและเอาจำนวนเซตมาคูณครับผมนะครับจะได้เป็น total volume นะครับหรือว่าเป็นตัวของระดับ volume ของการฝึกของเราในแต่ละวันนั้นๆครับผมนะครับโดย volume นะครับหรือระดับของการฝึกนะครับในการฝึกของเรานะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการพัฒนากล้ามเนื้อให้มีขนาดที่สวยงาม มีความ maturity คือมีความชัดเจนนะครับมีความสวยงามคมกริบนะครับผมการฝึกในแต่ละกลุ่มกล้ามเนื้อควรอยู่ที่ สัปดาห์ละนะ 30-45 เซต ต่อสัปดาห์ครับยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะอย่างเช่นกล้ามเนื้ออกเนี่ยครับผมซึ่งในระบบการฝึกกล้ามเนื้ออกครับผมจะมีดังต่อไปนี้คือกล้ามเนื้ออกส่วนบน อกส่วนกลาง อกส่วนล่าง และอกด้านในของเราครับ ซึ่งใน 4 มุมนี้นะครับผมคุณจะต้องฝึกให้ได้ 30 ถึง 45 เซตใน 1 สัปดาห์ จะทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าคุณจะ train to failure คือยกจนกระทั่งคุณหมดแรงแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะใช้ compound exercise แล้วก็ตามครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้จำนวน volume ที่ไม่มากเพียงพอ การพัฒนากล้ามเนื้อก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับผม ดังนั้นผมบอกเลยว่าการใส่ใจในเรื่องของจำนวนเซตที่คุณฝึกในแต่ละสัปดาห์ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ มาในข้อที่ 4 ครับผมนั่นคือเรื่องของสารอาหารนั่นเองนะครับเมื่อคุณฝึก compound exercise แล้วนะครับผมใช้น้ำหนักที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมฝึกจน fail แล้วยกจนกระทั่งคุณหมดแรงแล้ว และคุณฝึกใน volume ที่ถูกต้องแล้วครับผม 30-45 เซตครับการที่เราใช้สารอาหารนะครับเข้ามาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายและฟื้นฟูกล้ามเนื้อครับจะทำให้การพัฒนากล้ามเนื้อของคุณมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันนะครับมันเกิดขึ้นทุกวันนะครับมันไม่ใช่แบบเหมือนนานๆเกิดทีมันไม่ใช่เลยครับมันเกิดขึ้นทุกวันหลังจากที่คุณกระตุ้นแล้วถ้าเกิดคุณกินอาหารได้ดีร่างกายจะมีการซ่อมแซมฟื้นฟูและเสริมสร้างทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆวันในระดับเซลล์ของคุณครับและสุดท้ายมันก็จะโชว์ขึ้นมาครับผมเป็นแบบเป็นกล้ามลักษณะนี้เนาะนะครับซึ่งมันเป็นงานสะสมคุณจะต้องใส่ใจมันมากพอและทำมันนานมากพอและต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอครับและคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ และมาในข้อที่ 5 ครับผมข้อสุดท้ายนะครับอันนี้คือโคตรสำคัญนะครับถึงแม้ว่าคุณจะทำทั้ง 4 ข้อได้ครบครันสมบูรณ์แล้วก็ตามครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการพัก ที่มากเพียงพอจะทำให้คุณไม่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแน่นอนมันโตขึ้นแน่นอนครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่สมบูรณ์ไม่ 100% ไม่เร็วอย่างที่ใจคุณต้องการครับกล้ามเนื้อโตเร็วที่สุดก็คือบนเตียงของเราครับผมเนื่องจากว่าร่างกายจะมีการซ่อมแซมและฟื้นฟูและเสริมสร้างในส่วนของกล้ามเนื้อและก็เนื้อเยื่อที่เสียหายนะในช่วงที่เรานอนเนี่ยได้ดีที่สุดเนื่องจากมันมีการช่วยเหลือของ Human Growth Hormone ครับซึ่งทำให้เราสามารถฟื้นตัวได้เร็วจากการที่เรานอนได้มากเพียงพอครับซึ่งการนอนในแต่ละวันสำหรับคนต้องการพัฒนากล้ามเนื้อจริงๆนะครับคุณต้องนอนอยู่ที่วันละ7 ถึง 10 ชั่วโมงจะช่วยทำให้คุณสามารถพัฒนารูปร่างได้และสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนักเพาะกายทุกคนทราบดีครับถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยหรือนอนไม่พอครับการพัฒนากล้ามเนื้อของเราจะสู้นักเพาะกายคนอื่นไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณทำได้ครบทั้ง 5 ข้อนี้แล้วครับผมคุณก็จะเจอว่าคุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับไอการฝึกท่าพิสดารนะผมบอกเลยหรือว่าการ diet แบบพิสดารหรือว่าการใช้โปรแกรมพิเศษพิเศษครับผมนำมาใช้แบบเฉพาะกาลได้แต่สุดท้ายเส้นหลักของตัวของโปรแกรมของคุณมันคือ basic มันคือเรื่องของการฝึกแบบพื้นฐานและทุกวันนี้โค้ชปูแน่นถึงแม้ว่าจะเล่น weight มาเป็น 10 ปีแล้วก็ตามครับแต่ผมก็ยังคง bench press ผมยังคง squat ผมยังคง deadlift ผมยังคงดึงข้อผมยังคงฝึกท่า overhead press เหมือนเดิมทุกอย่างครับแต่ว่าน้ำหนักที่ผมใช้ volume ที่ผมใช้หรือว่าตัวของ tempo หรือว่าจังหวะในการยกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ยังไงก็ตามท่าฝึกมันก็จะเดิมๆแบบนี้ครับและสิ่งที่ผมใส่ใจมากที่สุดคือเรื่องของ tension ที่เกิดขึ้นบนกล้ามเนื้อคือ แรงต้านความเครียดที่เกิดขึ้นบนกล้ามเนื้อมากกว่าที่เป็นท่าที่มันพิสดารไร้สาระอะไรเยอะแยะมากมายครับจริงๆมันไม่ได้ไร้สาระหรอกแต่ว่ามันก็สามารถเอามาใช้เฉพาะกาลได้มันต้องมีการสลับโปรแกรมไปมาครับเพื่อให้ร่างกายมีการตอบสนองอย่างต่อเนื่องครับผมแต่ยังไงก็ตาม basic ก็คือ basic คุณต้องยึดติดมันและอยู่กับมันไปตลอดชีวิตของการเล่นกล้ามของคุณนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ